ตอนนี้ท่านเดินทางมาถึงแล้ว ค่ะแล้วก็ขอต้อนรับนะคะวงโยธวาทิตจากโรงเรียนชะอวดวิทยาคารค่ะวันนี้นะคะเดินเข้าสู่สนามแล้วค่ะขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ ค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือในครั้งนี้นะคะวันนี้ไม่พลาดอย่างแน่นอนค่ะพี่เข้มเหมือนที่บอกนะคะนายกหญิงสำลีลักษณาวงศ์ชื่อนี้ฟังไว้ได้เลยว่ายิ่งใหญ่จริงๆค่ะค่ะ หลายหลายคนแจ้งนะคะว่างานนี้ไม่หลอกไม่จบไม่จิตตาเหมือนกับ ในทางของออนไลน์นะพี่เข้มอาจจะเจอของปลอมได้แต่อันนี้ของจริงชีวิตจริงมายืนอยู่แล้วมาให้เห็นกับตาแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้ท่านเดินทางมาถึงแล้ว
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ท่านประธานในพิธีของเรานะขอเสียงปรบมือดังๆครับ ครับจะได้ชมความสวยงามของท่านนะครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือในครั้งนี้ด้วยนะคะขอต้อนรับท่านศักดิดาไทยเศรษฐ์ด้วยความยินดียิ่งค่ะ
ให้เกียรติ ครับ ความสวยงาม วงโยและวงโยธวาทิตของเรา หรือว่าทุกๆความหนักแน่น นะครับ ครับ สามนะครับก็เต็มแล้วนะครับตอนนี้ สมคำร่ำลือนะครับเล็กๆไม่ใหญ่ๆครับ นายกหญิงของเรา ถึงนายกก็ตื่นเต้นนะครับแต่ว่าเป็นพิธีกรนะครับ เพราะความอลังการของงานที่ออกมาวันนี้
ที่เขาบอกว่าควงคทาสองมือเป็นยังไง ดูกันเต็มๆเลยค่ะหมุนมาแล้วนะคะในชุดสีแดงค่ะ ยิ้มหวานมาแล้วนะคะพี่เข้มสวยๆทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวผมจะให้น้องแจงพูดต่อไหมผมจะดู
ได
ผ้มจะดูวงโยก่อน
ดูส่งกำลังใจผ่านไปตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ ค่ะโรงเรียนชะอวดวิทยาคารนะคะก็ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอวดนะคะจังหวัดนครศ ศรีธรรมราชค่ะ ถือว่าน้องๆเนี่ยดังมากในโลกโซเชียลนะคะ ถ้าเกิดใครไปหาทาง TikTok Facebook หรือว่า Instagram YouTube นะคะ ก็จะพบเลยค่ะว่าวงชะอวดวิทยาคารของเขานะคะ มีความโดดเด่นจริงๆค่ะ ในภาคใต้นี้ถือว่าคว้ารางวัล หลายๆรางวัลมาแล้วนะคะ เขาก็มีชื่อเสียงทางด้านเกี่ยวกับวงโยและไม้ดรัมเมเยอร์ที่มีความสามารถมีความโดดเด่นนะคะ รวมถึงหลายๆชีวิตในวงนะคะ ทุกคนจะมีความโดดเด่นหมดเลยค่ะ ค่ะโรงเรียนชะอวดวิทยาคารนะคะ ก็เป็นโรงเรียนที่เปิดสอนตั้งแต่ระดับมัธยมต้นนะคะ จนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะ น้องๆนี่ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงวัยของอาอายุไม่เยอะนะคะ สิบสาม ปีถึง สิบแปด ปีค่ะ แต่ว่าความสามารถที่ล้นเหลือจริงๆนะคะดรัมเมเยอร์และวงโยธวาทิตของวงชะอวดวิทยาคารนะคะ ตรงนี้ก็ ถือว่าโด่งดังไปไกลทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เพราะว่าโชว์ลีลาแดนสะบัดจนยอดวิวทะลุล้านนะคะ ขบวนที่แสนจะพร้อมเพรียงกันค่ะ โดยมีการเพิ่มไม้ดรัมเมเยอร์ถึง สิบเก้า ไม้นะคะ แล้วเขาจะออกสเต็ปเพลงเต้นนะคะ ไม่ว่าเป็นเพลง Bang Bang แค่โสดผู้สาวขาเลาะนะคะ Exit Love ค่ะ หรือว่าเพลงที่ตีงูออกมานะคะ ถือว่านับเป็นโชว์ที่ไม่เหมือนใคร มีการเฉพาะลีลาการควงไม้กระทาของดรัมเมเยอร์นะคะ วันนี้เราได้เห็นกับตาแล้วความสวยงามตรงนี้ค่ะ
และตอนนี้เราก็ได้ ขอชื่ออาจารย์ผู้คุมขบวนมานะครับ อาจารย์วรวิทย์วงวิไลนะครับ
ใครที่รู้สึกสะใจก็กรี๊ดตามได้นะคะ
ครับ
วันนี้เต็มที่เลยค่ะ ปรบมือชื่นชม ชื่นชอบให้กำลังใจน้องๆเขาได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ไม่ว่าคุณอยากทำอะไรวันนี้เราเปิดโอเพนให้คุณเต็มที่เลย
ให้ให้ทิปได้ไหม
ให้ได้ ถ้าคุณมีตังค์พอค่ะ คุณสามารถดึงเงินออกจากกระเป๋าของคุณแล้วยื่นให้กับน้องๆได้เลย
ครับ
ดิฉันอยากกรี๊ดด้วยมากเลยค่ะ รู้สึกว่าได้แรงโผกนี้ค่ะ อ่าผ่านไปแล้วนะคะสำหรับไม้ที่หนึ่งไม้ที่สองไม้ที่สามและไม้ที่สี่ค่ะ ไม้ที่ห้าไม้ที่หกไม้ที่เจ็ดไม้ที่แปดและไม้ที่เก้าค่ะ อันนี้สมกับที่รอคอยมาเลยนะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ให้เหรียญใช่ค่ะ ถือว่าความสามารถใน ครั้งนี้นะคะ เป็นความสามารถที่ต้องใช้การฝึกฝน ไม่ใช่อยู่ๆเกิดมาแล้วไปเลยนะคะถือว่าน้องๆเขามีความรักความสามัคคีแล้วก็ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะทำให้ ตัวเขาเองได้มีความสามารถโดดเด่นเป็นชื่อเสียงให้กับตัวเองแล้วก็ของโรงเรียนนะคะ แล้วตามมาด้วย
และตามมาด้วยขบวนองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงนะครับ ผู้ถือป้ายของเรานะครับ นางสาวขวัญธิดา
ผู้ถือธงนะคะก็จะเป็นวรรณรุตถือช่องนะคะ ก็จะมี
Ba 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 da ba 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 da ba.